ท่านผู้ฟังที่ครับ สารสวนชวนคิดสิ่งใจวันนี้ นำข่าวสารงานบุญเอามาฝากท่านครับ เนื่องจากว่าวันนี้ ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา นั่นคือวันมาฆบูชา เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันจาตุรงคสันนิบาต นะครับ วันนี้แหละจะเอาบรรยากาศการทำบุญทำกุศล ที่วัดดอนแรดมาฝากท่านที่เคารพ ก่อนอื่นอยากจะ เรียนท่านที่เคารพก่อนว่าวัดดอนแรดนี้ มีท่านอาจารย์พระครูวินัยธรหนูพรชาคโร ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดดอนแรด นะครับ วันนี้ท่านก็มาเป็นประธานในพิธีสงฆ์ ประธานในการบำเพ็ญกุศล เนื่องในวัน มาฆบูชานะครับ เพราะฉะนั้น บรรยากาศของ การทำบุญที่วัดดอนแรดเป็นอย่างไร จะเอาบรรยากาศ ภาพทั่วๆไป เอามาฝากท่านที่เคารพ อยากจะเรียนท่านที่เคารพก่อนว่าวันเช่นวันนี้ที่เรารู้จักกันว่าวันมาฆบูชา บางทีก็อาจจะเรียกกันว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งหมายถึง วันนั้นเกิดเหตุการณ์สำคัญ ถึงสี่อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกที่เป็นเหตุ เกิดขึ้นในวันนั้น คือมีภิกษุสงฆ์ มากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้มาประชุมกัน โดยไม่มีการนัดหมายมาก่อน นะครับนี่ถือว่าเป็นเหตุบังเอิญประการที่หนึ่ง ประการที่สองนั้นพระสงฆ์ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้น ล้วนแต่เป็น ภิกษุสงฆ์ที่บวชโดยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นการอุปสมบท แบบที่มีชื่อว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บวชให้พูดอย่างนี้นะครับ ประการที่สามนั้น ภิกษุสงฆ์ที่มา ชุมนุมกันในวันนี้นั้น ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ที่มีคุณธรรมวิเศษคือเป็นผู้ที่ ได้บรรลุธรรมที่เรียกกันว่าอภิญญาหก นี่ถือว่าเป็นธรรมะอันวิเศษ เป็นคุณธรรมอันวิเศษ ที่ปรากฏกับพระอรหันต์ที่มาประชุมวันนี้ ประการที่สี่นั้น วันนี้ตรงกับวันเพ็ญ เดือน สามเรียกว่าเดือนมาฆะ นะครับ คือวันขึ้นสิบห้าค่ำพอดี อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่ารู้ จึงเรียก เหตุการณ์ทั้งสี่อย่างนี้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาต นะครับเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงแสดงธรรมที่มีชื่อว่า โอวาทปาติโมกข์ หรือโอวาทปาติโมกข์นะครับ อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง อะไรที่เรียกกันว่าโอวาทปาติโมกข์ นั่นก็คือ หลักสำคัญสามประการ ประการแรกก็คือว่า ให้ละชั่ว ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นชั่วทางกายทางวาจาแม้กระทั่งทางจิต นี่เรียกว่า ละชั่วอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อละชั่วแล้วก็ กระทำดีให้ถึงพร้อม เรียกง่ายๆว่าละชั่วทำดี อันสำคัญ ที่ถือว่าเป็นหัวใจของโอวาทปาติโมกข์ก็คือข้อที่สาม คือการทำจิต ให้บริสุทธิ์ เรียกว่าทำจิตให้ขาวรอบ ทำจิตให้บริสุทธิ์หมดจด ไม่มีอาสวะอะไรมามัวหมองในดวงจิตอีก ทำจิตให้บริสุทธิ์นั่นแหละ ไปที่สุดโท คือทำจิตให้บริสุทธิ์อันนี้สำคัญอย่างยิ่งตัวสุดท้ายทำจิตให้บริสุทธิ์นี่นะครับ ถ้าทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องชั่วเรื่องดีละ มัน หมดจากภาวะของการ ที่เรียกกันว่าชั่วกับดีเนี่ยหลุดพ้นไปโดยบริบูรณ์ แน่นอนคนธรรมดาสามัญนี่อาจจะ ละชั่ว แล้วก็ไปมันทำคุณงามความดี บางท่านก็ทำดีแล้วไปติดดีด้วย อย่างเช่นทำบุญกุศลเนี่ย นะอย่างเรามา ทำบุญตักบาตรในวันมาฆบูชาเนี่ย อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ทำบุญยังไงจึงจะ ไปถึงหัวใจ โอวาทปาติโมกข์ข้อที่สาม ทำบุญ ทำแล้วจะต้องไม่ยึดติดในบุญด้วยนะท่านที่เคารพทำบุญแล้วจะต้องไม่ยึดติดในบุญด้วย ถ้าไปยึดติดในบุญ อย่างเรามา ทำบุญตักบาตรเนี่ย จะต้องมาด้วยจิตอันบริสุทธิ์ จิตอันบริสุทธิ์นั้นหมายความว่าทำจะต้องทำด้วยใจอัน บริสุทธิ์จริงๆไม่ได้ทำเพื่อที่จะ อยากได้อย่างโน้นอย่างนี้ เราจะเห็นหลายท่านหลายคนเวลาไปทำบุญ ตักบาตร ในงานอะไรก็แล้วแต่ แล้วมักจะบอกลูกบอกหลานว่าลูกหลานเอ้ย มาทำบุญสุนทานแล้วก็เอ้า ก่อนที่จะเอาข้าว หย่อนลงในบาตรของพระคุณเจ้าก็ให้อธิษฐานก่อน อธิษฐานขอให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ให้ได้อย่างนั้นให้ได้อย่างนี้ให้อยู่ดีมีสุขให้มีโชคมีวาสนาให้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แม้กระทั่ง ปรารถนาอยากจะได้สวรรค์นิพพานอย่างนี้เป็นต้น มันยังอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้อยู่คือปรารถนาสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าเป็นการปรารถนาเพื่อการสะสมความคิดอันนั้น ไม่สอดคล้องกับธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องไม่เป็นไปเพื่อการประกอบทุกข์จะต้องไม่เป็นไปเพื่อความละโมบโลภมากอธิษฐานแล้วแต่อธิษฐานแล้วจะต้องไม่เป็นไปเพื่อความสะสมกองกิเลสถ้ามีความคิดอย่างนั้นแสดงว่าการทำบุญทำกุศลครั้งนั้นจิตไม่บริสุทธิ์ แน่นอนเราอาจจะทำอยู่ได้ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองคือละชั่วแล้วทำดี อยู่ในโอวาทปาฏิโมกข์ข้อหนึ่งกับข้อสองคือละชั่ว แล้วก็ทำดี ขณะที่เราละชั่วนั่นแหละมันก็เป็นการทำดีอยู่แล้วบริบูรณ์ แต่ว่ามันยังไม่ถึงหัวใจ ของพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหัวใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรง ประทานในวันเนี้ย คือการทำจิตให้บริสุทธิ์ บางท่านใช้คำว่าทำจิตให้ขาวรอบ คือบริสุทธิ์หมดจด จิตบริสุทธิ์หมดจด ไม่ไปยึดติดในอะไรเลยแม้แต่บุญกุศลที่ทำในคราวนี้ทำด้วยความปล่อยวาง ทำด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำด้วยความลดละอัตตา อัตวาทุปาทานนี่ต้องลดละอย่างสิ้นเชิง จิต จะต้องไม่ไปยึดติดด้วย ถึงจะเป็น ไปตามโอวาทปาฏิโมกข์ข้อที่สาม คือจึงจะเป็นการทำจิตให้ขาวรอบใจของโอวาทปาฏิโมกข์ไปสำคัญอยู่ที่การทำจิตให้บริสุทธิ์ นะครับนี่คือสารที่เรียนฝากท่านที่เคารพหวังว่าคงเป็นข้อคิดกับท่าน ที่เคารพทุกท่านทั้งที่มาร่วมในบุญนี้และก็ตั้งที่อยู่ที่บ้าน อย่างก็ตามขออานิสงส์ผลบุญ ที่ทุกท่านได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ บันดาลสุข ให้ทุกท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขมีจิตใจ เข้าถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างแท้จริงด้วยกันทุกท่านทุกคนขอขอบคุณท่านที่ตามชมในโอกาสนี้ ขอบคุณครับ